And welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen. Heading into our third bout this evening, also at one hundred twenty-seven pounds. Let's meet our first fighter here, fighting out of the blue corner. thirty years of age, standing one hundred sixty-three centimeters tall, with a fight record of forty-one fights, thirty-one wins. This is Emmanuel Kalistis from Greece. และนี่คือนักชกมุมน้ำเงินครับ อิมมานูเอล คาลิสติส ส่วนนักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบสอง ปีจากตากประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง แปดสิบ ไฟต์ชนะ หกสิบห้า และเสมอ สอง ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับโลตัส พุ่มพันธ์ม่วง from Thailand. And in the red corner, Lotus Pumpanmuang. ส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดของคู่นี้ขอเชิญคุณอนุกูลตามศรีราม
มาถึงคู่ที่สามนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับแต่ว่าเป็นมวยชายโลตัสพุ่มพันธ์ม่วงครับพบกับเอ็มมานูเอลคาลิติสจากประเทศกรีซครับ
โลตัสพุ่มพันธ์ม่วงนะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ มาจาก อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ เป็นชนกลุ่มน้อยจากจังหวัดตากนะครับฉายาดาวรุ่งจากอุ้งผาง ถือว่าเป็นนักมวยที่น่าสนใจและน่าจับตามองทีเดียวครับ ขณะที่เอ็มมานูเอล คาลิสติสนะครับจากกรีซนะครับ อายุ สามสิบ แล้วนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร ฉายาคนเหล็กแห่งกรีซนะครับคนเหล็กเมืองเทพนิยายนะครับ วันนี้เจอกับ ขวัญใจของ ชนกลุ่มน้อยของชาวไทยนะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับคู่นี้โลตัสพุ่มพันธ์ม่วงกับเอ็มมานูเอลคาลิสติสนะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอน และในคู่หน้าครับศึกมวยรอบ Global House กลางปีนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ คัดเอามวยเด็ดๆดังๆมานะครับวันนี้รับรองว่าสนุกตื่นเต้นแน่นอน นี่ครับลีลาการไหว้ครูของเอ็มมานูเอลคาลิสติสครับ นักชกจากดินแดนเทพนิยายกรีซครับ
เราเคยเห็นนักมวยจากกลุ่มชาติพันธุ์นะครับที่เดินทางมาชกที่เวทีลุมพินีหลายคนมีสไตล์การชกที่น่าสนใจทีเดียวครับโดยเฉพาะเรื่องพละกำลังความแข็งแกร่งนะครับวันนี้เดี๋ยวดูว่าดาวรุ่งจากอุ้งผางนะครับโลตัสจะต่อกรนะครับ
พี่เลี้ยงนี่ ถ้ามองผัดผ่านนี่น่าจะเป็นหนึ่งล้านเล็กนะครับ
ครับ
หนึ่งล้านเล็กจิตจิตเมืองนนท์นะครับ
เดี๋ยวนะเปิดเชือกบังสายตาพอดีนะครับ
หรือว่าเจ้าฟลุกนะครับ
อ่าชื่อฟลุกนะครับแต่ว่าทำมวยไม่ฟลุกนะครับ
วันนี้โกนหนวดโกนเคราแม่แทบจำไม่ได้ครับ
อืม
<laughs> น้องเข้ามาทักทาย
ครับอ๋อแน่นอนครับหนึ่งล้านเล็กครับดาวดังนักมวยเงินแสนเลยนะครับวันนี้มาถอดมงคลให้กับโลตัสครับแมตช์
เอาละครับยกแรกครับกำลังจะเริ่มขึ้นครับไปเลยครับแตกลับนับน็อกจับตาดูให้ดีครับคู่นี้แหมตีหน้ายักเข้าหาเลยครับโลตัส
ครับ อือหือแต่โลตัสนั้นประสบการณ์อาจจะน้อยอายุน้อยกว่านะครับแต่ว่าไม่กลัวเลยครับเปิดมาก็เดินอัดแข้งซ้ายตูมๆใส่ก่อนเลยขณะที่คาซิลิสนั้นก็เมื่อกี้ก็คืนแข้งซ้ายกลับมานะครับเป็นมวยขวานะครับแต่ว่าคืนแข้งหน้ากลับมานะครับคาซิลิสเป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่โอ้โหแล้วโดนแหมโดนจังหวะจะจับจังหวะยังไม่ทันเทครับทิ้งตัวไปซะก่อนคาซิลิส
ได้ลอยกว่านิดๆนะครับโลตัสครับโอ้โหดูแล้วความแข็งแกร่งนี่น่าจะไม่แพ้กันเลยครับการฟิตซ้อมดูจากสภาพร่างกายเนื้อตัวไต่ขวาไปทีนึงครับโลตัสสีหน้าแววตามุ่งมั่นมากเลยครับโลตัสพุ่มพันธ์ม่วง
อืม ครับ เดี๋ยวต้องดูว่า
เบิร์นแข้งซ้ายครับ
ฉายาคนเหล็กของคาซิลิสนั้นได้มาอย่างไรนะครับได้มาเพราะพลังกำปั้นหรือว่าความแข็งแกร่งดุดันหรือว่าโดนแล้วไม่ยุบครับเดี๋ยวต้องดูว่าโลตัสจะเป็นผู้ให้คำตอบ
โอ้โหเตะกวาดครับลูกนี้กลจำเบ้า
อืมเนี่ยครับ โดนเตะตัดล้มไปสองทีแล้วยังลุกขึ้นมาเดินลุยเหมือนเดิมนะครับเอมานูเอลคาซิลิส
มีจิ้มลำตัวนะครับเอมานูเอลแม่ดูเหมือนว่าจะเน้นหมัดนะครับเอามีฮุกซ้ายนะครับโลตัสโดนเข้าไปนี่ถึงกับหน้าสั่นเหมือนกันคืนด้วยแข้งซ้ายครับโลตัส
ประมาทไม่ได้ครับมวยต่างชาตินั้นออกหมัดดีทุกคนนะครับคาซิลิสนะครับจากกรีซโลตัสก็เตะเตะขาหน้านะครับเป็นมวยขวาที่เตะขาหน้าดีๆนะครับเบิ้ลแข้งซ้ายไปสองทีเมื่อสักครู่ถึงแม้ว่าจะติดต้นแขนครับแต่ถ้าโดนบ่อยๆนี่มีช้ำมีเคล็ดได้เหมือนกัน
แม่เขาบอกว่าหวดแบบไม่เกรงใจใครเลยครับตอนนี้ครับแข้งซ้ายของโลตัสครับอ้าวขวาไม่ถึงครับ
ครับ อ่านี่คนเหล็กนะครับไม่ใช่ต้นกล้วยนะเห็นหวดเอาหวดเอาอย่างนี้นะครับเดี๋ยวดูครับแม่แม่มีท้าทายครับต่อยมาสิผมไม่กลัวก็แค่ล่วงเท่านั้นเองนะครับ
โอ้ อย่างนี้ก็สนุกแล้วครับถ้าไม่กลัวกันนะครับมาแล้วครับแหม่คนละแข้งคนละทีวนออกไปรอบๆครับคาริติส
ครับ
หุกซ้ายครับไม่ถึงครับถีบนำ
อืม
โอ้โหบรรจงเตะแต่ละแข้งนี้โดยเฉพาะแข้งหน้านี้เตะได้หนักนะครับโลตัส
ครับ
นี่ยังไม่เห็นขวาหลังนะครับเอามาทันทีเลยครับสับล่างไป
แกเตะนี่เตะเอาตายเลยนะครับเตะเตะขาหน้าได้หนักขนาดนี้นะครับโอ้โหนี่ครับดูโลตัส ปกติก็แค่เตะวัดระยะนะครับวัดระยะแต่ว่าโลตัสนี่เตะหวังผลเลย คาซิลิส คาซิลิสนะครับที่ต้นๆนั้นต่อยหมัดอยู่เพลินๆนะครับตอนนี้ก็โดนแข้งไปสองสามดอกโอ้โหแล้วเจอฮุกขวาทิ้งไปลูกนี้ครับต้องคว้าก่อนเลยคาซิลิส
ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่ครับ ชมกันต่อนะครับกับคู่ที่สามวันนี้ครับโลตัสพุ่มพันธ์ม่วงกับเอมานูเอลคาลิสติสจากประเทศกรีซครับ โอ้พี่เลี้ยงก็ต้องติวเข้มเป็นการใหญ่นะครับ ไปดูไฮไลท์กันเลย แม่ตรงนี้ยกเทลงไปก่อนครับ
อือหือนะครับแล้วก็โดนเตะตัดลูกนี้ ล้มก้นจำเบ้ากระแทกพื้นเลยนะครับ
แม่เหมือนจะมีหมัดดีนะครับคาลิติสครับแต่ว่ายังไม่กล้าออกเท่าไหร่นี่โดนไปนะครับโลตัส
ครับ แต่ต่อยแล้วโลตัสไม่กลัวสิครับ คาลิสติสนะครับจะเอาอย่างไรนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าอาวุธเด็ดเราเห็น หนึ่งยกที่ผ่านมาเนี่ยเห็นได้ชัดว่าอาวุธหมัดเนี่ยอันตรายทีเดียว แต่พอต่อยออกอาวุธไปแล้วนี่คู่ต่อสู้อย่างโลตัสนั้นไม่สะทกสะท้านแล้วยังทำหน้าทำตาท้าทายครับว่า ตกลงคาซิลิสนี่จะ คาลิสติสนะครับจะจะยังกล้าที่จะใช้หมัดอยู่หรือไม่นะครับแต่ก็ต้องเป็นมวยทรงนี้ก็ต้องชกทรงมาตรฐานของตัวเองนะครับ
พี่เลี้ยงทางมุมแดงนี่โอ้โหต้องบอกว่ายอดมวยทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งล้านเล็กแล้วก็ยางดำนะครับ
ครับ
อ่ะไปดูกันต่อครับยกที่สองครับความมันจาก LWC Super Champ ครับช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport
แหมเห็นโลตัสชกแล้วไม่ต้องถามเลยครับที่มุมเป็นยางดำนะครับ หนึ่งล้านเล็กนี่ยอดมวยฝีมือนะครับแต่ว่ายางดำนี่นักชก ครบเครื่องนะครับเดินบู๊ใจสู้นะครับ อ่ามา สู้กัน
ก็เป็นชาวจังหวัดตากนะครับแม่นักรบเมืองตากนะครับ
ครับ
โอ้โหดูแม่เริ่มจะมีหมัดมาแล้วครับคาริติส โอ้โหลูกนี้ครับแม่หัวเอาตายเลยครับหัวไปบริเวณข้อพับนี่เด้งดึงเลยครับคาริติส
โลตัสนี่ ยิ่งชกยิ่งมั่นใจนะครับไม่กลัวแล้ว ยกแรกนั้น เอมานูเอลคาลิสติสนั้นออกหมัดแบบวืดวาดน่ากลัวนะครับแต่ว่า ไม่สะทกสะท้าน เนี่ยครับแล้วเดินเตะซ้ายขู่อีกต่างหาก
โอ้โหหมัดขวาครับกดเข้าไปเต็มๆแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับคาริติส เอาคืนครับพยายามจะเอาคืนมีศอกมาแล้วครับโรตัส แต่ตอนนี้ครับใช้แรงครับดูครับแรงใครจะดีกว่ากันครับคาลิติสนี่ผลักทางด้านของโลตัสไปติดที่มุมโอ้ก็สู้กันไปสู้กันมาครับใช้แรงเยอะนะครับคู่นี้
ครับ อืม พละกำลังดูนักชกกรีซนั้นดูแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับ แต่ว่า โลตัสนั้นไม่กลัวครับเนี่ยครับมีปักศอกปักลูกทอยนะครับ แหมแล้วก็ยังแลกวงในเป็นเป็นมวยกอดกันที่ออกวุธโอ้โหเนี่ยครับ วงในนี่มีทั้งศอกมีทั้งหมัดนะครับไม่ใช่กอดกันอย่างเดียว แต่ว่าเนี่ยครับแข้งซ้ายของโลตัส เป็นแข้งนำที่หวังผลเลยนะครับเตะได้หนักมาก ยังเดินต้อนกลายว่าโลตัสนั้นไม่กลัวครับยิ่งเดินยิ่งโดนยิ่งเดินยิ่งโดนยิ่งเดินนะครับ โอ้โหแล้วก็เจอฮุกซ้าย หน้าสะบัดแต่ว่าคว้ากอดไว้ทันแล้วมีจังหวะที่พลิกวงในนั้นมีฟันศอกขวาไปด้วยโลตัส
เริ่มจะแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคาลิติส
ครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่กลัวอาวุธของโลตัสแล้วล่ะครับ ก็เขาก็คิดเลยครับว่าเขามีดีเลยครับ โอ้โหหวดเข้าไปครับพับนอกเสียงดังฟังชัด
โอ้โห
โลตัสตอนนี้ก็น่าจะมีหวังพึ่งหมัดแล้วล่ะครับ
อืม
อยากจะกดให้ลงอยากจะให้ลงไปนับซะหน่อยครับโอ้โหแข้งขวา
อืม นี่ครับแข้งขวานานๆได้เห็นนะครับต่อออกแล้วนี่มีประสิทธิภาพดีโลตัสแต่ก็เจอหมัดซ้ายขวาของ คาลิสติสนะครับ
แม่โดนเข้าไปตอนนี้หน้าตาเริ่มจะมีริ้วรอยเลยครับคาลิติส
ยังประมาทหมัดพลังกำปั้นของนักชกกรีซไม่ได้นะครับโลตัส เดินสุ่มสี่สุ่มห้าทะเลอร์ทะล่าไปโดนหมัดจ้วงหล่นเอาได้แต่ก็มีแข้ง เนี่ยครับโอ้โหเนี่ยครับจังหวะบวกเสียวเหลือเกินครับ
แม่ต่างคนต่างบวกต่างคนต่างมั่นใจโอ้โห
โอ้โหแล้วมีศอกกลับ
แม่โชว์เลยครับคาลิติส
โอ้โหโดนนะครับนั่นนะครับแต่ว่าโอ้ได้เห็นท่าทรหดของโลตัสจากครั้งนี้นะครับ แม่ลูกนั้นดอกนั้นน่าลงเหลือเกิน เอาแล้วครับเป็นวินาทีทองของคาลิสติสแล้ว แต่หมดเวลาหมดยกซะก่อน
กลับมาชมกันต่อนะครับสองยกผ่านไปโอ้โหมันระเบิดระเบ้อจริงๆครับ เตะต่อยกันเรียกว่าไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยครับโลตัสพุ่มพันธ์ม่วงกับเอ็มมานูอิลคาลิติสจากประเทศกรีซครับนี่ครับโอ้โหวันนี้นักท่องเที่ยวนี่เข้ามาชมกันเรียกว่าเนืองแน่นเลยทีเดียวครับไปดูไฮไลท์กันครับยกที่แล้วนี่ครับพลังหมัดของคาลิติสครับ ตัดสินใจเดินบวกนะครับแต่ว่ามีศอกของโลตัสปักเข้าไป เตะเข้าไปโอ้โหบริเวณข้อพับครับแทบจะหันรีหันขวางเลยครับลูกนี้กดขวาเต็มๆแต่ว่ายังไม่ร่วง หลังๆมานี่เริ่มจะเดินบทแล้วนะครับคาลิติส
ครับ
นี่ครับชาวต่างชาตินี่สุขที่สุดเลยครับสุขขีสุขโขครับกับการมานั่งชมมวยไทยครับ
อืม ในบรรยากาศสบายๆอย่างนี้แล้วก็มวยกันชกกัน บรรยากาศสบายนะครับแต่มวยชกกันเดือดเหลือเกินนะครับ เมื่อกี้ก็โลตัสก็ส่งสัญญาณเตือนมาแล้วนะครับ คาลิสติสนั้นเข้ามา ต่อยหมัดสุ่มสี่สุ่มห้านั้นโดนศอกเข้าไปเมื่อกี้ถึงกับชะงักงันเลยนะครับก็ต้องคิดหนักอยู่เหมือนกันว่าถ้าจะเข้าไปลุยต่อยแล้วโดนสวนอย่างนี้นี่ ศอกนะครับไม่มีนวมหุ้มนะครับ โชะเดียวไปเลยนะครับ ยกนี้ครับเชื่อว่าความเดือดคงไม่น้อยไปกว่ายกที่ผ่านๆมานะครับ
ไปกันต่อครับยกสามครับยกสุดท้ายครับยกนี้ไม่มียกหน้าครับ ต่อยกันสามยกครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ แม่หัวซ้ายมาเน้นเน้นเนื้อเนื้อเลยครับอือหือแยบซ้าย
อืม หน้าสะบัดไปเหมือนกันนะครับโอ้โหแล้วก็เจอฮุกขวาแต่ว่ายังเดินนะครับโลตัส แม่เป็นมวยสามยกที่ไม่มีคุมเชิงนะครับเดินออกอาวุธกันอย่างเดียวเลย คาลิสติส
พยายามประกบวงในเลยครับโลตัสครับโอ้โหแต่ว่าคาริติสที่ชิงตีก่อน
โอ้แล้วนี่ครับซอยแม่
บิดไปอื ม
ภาษามวยบอกซอยก้นแต่ไม่มีคะแนนนะครับ ถ้าเป็นมวยห้ายกนั้นอาจจะฮือฮาได้
โอ้โหปัดขวาครับ
โอ้โหนี่ต่อยขวาแล้วมีฟันศอกสวนเข้าไปด้วย แต่ดูว่าตกลงว่าไม่รู้ใครใครคนเหล็กกันแน่นะครับระหว่างโลตัสกับคาลิสติส นี่ครับโลตัสโดนแล้วไม่สะเทือนเลยครับยิ่งเดินยิ่งโดน
โอ้เริ่มจะโดนเยอะแล้วครับโลตัส พุ่มพันม่วงนะครับ ดูเหมือนว่าคล่องแคล่วคล่องตัวกว่าแล้วครับคาริติสครับยกนี้ต่อยฟรีๆต่อยสบายๆแล้วก็ทำผลงานได้ดีครับ
โอ้ยโชว์ศักยภาพพลังหมัดได้เห็นเลยครับคาลิสติส ต่อยจนโลตัสนั้นทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับ
โอ้โหกลายเป็นเงื้องงุ่มงามไปเลยครับตอนนี้โลตัส
ครับ
แม่ต่อยแบบไร้ความกดดันเลยครับยกนี้เอ็มมานูเอลคาริติส แม่แสดงให้เห็นเลยนะครับความแข็งแกร่งเลยครับคู่นี้วัดกันที่ความแข็งแกร่งเลยครับ
อืมถือว่าเป็นมวยที่ ไม่มีถอยเลยนะครับปักหลักเข้ามาพอกรรมการแยกก็เดินใส่กันอย่างเดียวเลย
อ่ะมาดูวงในกันครับแหมตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมาก่อน
ครับ
แม่กลับกลายเป็นคาริติสนะครับยกนี้ที่เดินเข้าใส่เอ้าโอ้โหฮุกซ้ายครับแม่แทบจะร่วงครับ
โอ้โหแล้ว ต่อยสองหมัด ครับ โอ้ถึงกับพังงาเลยนะครับแม่ เราเห็นคมศอกของโลตัสที่ได้เคยได้ผลนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพในยกนี้นั้นอ่อนด้อยไปกว่ายกที่ผ่านมาแล้วครับ
อาจจะเดินเข้าใส่นะครับคาริติสครับ แต่ตอนนี้ได้ใจเลยครับคาริติสกลับกลายเป็นผู้ที่ control เกมโอ้ฮุกซ้ายไม่โดนครับโลตัส
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับปีเร่งกองรัวแล้วโอ้โหและจังหวะแรกกันนี้วืดเดียวกันทั้งคู่นะครับแม่ถ้าโดนนี่มีร่วงมีหล่นได้เหมือนกัน แล้วคาลิสติสนะครับ เข้ามาต่อยซ้ายขวานะครับ
โอ้ต้องวัดเลยครับโลตัสตอนนี้ครับเวลาเหลือไม่เยอะครับต้องวัดต้องบวกเลยละครับต้องเดินเข้าใส่
ครับ
แต่ว่าไม่ต้องเชิญครับคาริติสเดินเข้าหาก่อนแล้วครับโอ้ย
กลายเป็น โอ้โหแล้วโดน แม่จังหวะการออกมานี่เป็นรองอย่างเห็นได้ชัดเลยครับแม่แล้วโดนชุดนี้นี่พายุ เป็นวินาทีทองของคาลิสติสนะครับ โอ้โหแล้วก็ตีเหน็บสีข้างตีบั้นท้าย ก่อนจาก
โอ้โหเดินขู่เลยครับคาริติสครับตอนนี้ครับต่อยหมัดขวาโอ้ย้ำไปย้ำมาครับโลตัสตอนนี้รับอย่างเดียว โอ้คิดไม่ออกบอกไม่ถูกครับ แม่ไม่รู้จะทำอะไรไม่รู้จะออกอาวุธอะไรครับ
แม่ช่วงนี้ summer sale ครับโลตัสลดกระหน่ำครับโดนอาวุธของคู่ต่อสู้นั้นกระหน่ำใส่จน เปิดตำรารับไม่ทันเลยครับดูอ่อนแรงลงอย่างได้ชัด
หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหก็ชกกันได้สนุก ดุเดือดจริงๆเลยครับสมศักดิ์ศรีครับคู่นี้ โอ้มีแผลแตกนะครับบริเวณกลางหน้าผากของคาริติสครับ น่าจะไปโดนของดีเลยครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า
นี่ครับ น่าจะเป็นคมศอกโอ้โหแล้วแลกศอกโอ้โหศอกของนักชกกรีซ จังหวะนี้ ดูหลายจังหวะแล้วหน้าหล่นนะครับโลตัสแต่ก็โอ้โหท่าทรหดถือว่าต้องชมเชยนักมวยไทยแล้วครับ
นี่ครับโอ้โหฮุกซ้ายครับลำตัวใบหน้าใบหน้าลำตัวตอนนี้กล้าออกแล้วครับคาริติส ยกสุดท้ายแล้วก็ต่อยแบบสบายอกสบายใจครับลูกนี้ครับ back kick เข้าเต็มๆครับบริเวณหน้าท้อง จะไปข้างไหนครับพบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
And another thrilling fight has ended here, ladies and gentlemen, at Super Champ. We go to the judges' scorecards to find out who our winner is. ชกกันมาครบสามยก เรามาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะ Ladies and gentlemen, and the winner is the Blue Corner, Greece. ยินดีด้วยครับ Emmanuel Kalistis taking home the win here.